Apple Big Tech เบอร์หนึ่งของโลก Branding สุดปัง แต่งบการเงินจะแข็งแกร่งหรือเปล่า กีตาร์จะเจาะลึกให้ฟังค่ะ SpaceBar Money Financial Deep Dive เจาะลึกงบการเงินของ Apple บริษัทเทคโนโลยีเบอร์หนึ่งของโลก Market Cap 3.4 trillion นะคะ เป็น Market Cap ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Apple วันนี้เราจะเจาะงบดุลผ่าน 3 ข้อมูลตัวเลขนะคะ 1 ก็คือสินทรัพย์ 2 ก็คือหนี้สิน 3 ก็คือตัวเลขส่วนของทุนหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ แต่ว่าก่อนดู 3 ตัวเลขนี้ไปดูรายได้กำไรในช่วงปี 2024 นะคะสำหรับปิดปี 2024 กำไรของ Apple อยู่ที่ 93,736 ล้านนะคะ drop ลงมาเล็กน้อยประมาณ 3% แต่ว่าตัวเลขรายได้ของเขาก็ยังคงเติบโตนะคะ ตัวเลขรายได้ทั้งปี 2024 ของ Apple คือ 391,035 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตัวเลขมหาศาลมากประมาณ 14 ล้านล้านบาทนะคะ คือถ้าคำนวณออกมาแล้วก็ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะของไซส์ GDP บ้านเรา ทีนี้ตัวเลขรายได้ของ Apple เนี่ยจริงๆแล้วรายงานไตรมาสล่าสุดของล่าสุดออกมานะคะ ก็เติบโตเป็นประวัติการณ์ที่มากกว่าแสนล้านดอลลาร์ต่อไตรมาสแล้วนะคะ ก็เห็นสัญญาณของการเติบโตอย่างต่อเนื่องของรายได้ ทีนี้ถ้ามาดูงบดุลนะคะว่าสุขภาพการเงินของ Apple แข็งแกร่งหรือเปล่านะคะ ตัวเลขที่เป็นสินทรัพย์รวมตอนนี้นะคะอยู่ที่ 364,980 ล้านหนี้สินทั้งหมดของ Apple อยู่ที่ 300,000 กับอีก 8,030 ล้านนะคะ ถ้าดูตัวเลขสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินก็จริงนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะปริมๆอยู่มากนะคะ Apple นี่มีหนี้สูงมากอยู่เหมือนกัน ถ้าลองไปเทียบกับส่วนทุนนะคะ หรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 56,950 ล้านคำนวณออกมาเป็นค่า DE ratio หรือว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็จะเห็นว่าสูงมาก 5.4 เท่านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราหนี้ที่สูงก็สะท้อนนะคะว่าเขามีหนี้สูงเขาพึ่งพาส่วนที่เป็นส่วนทุนน้อย ถามว่า ทำไมถึงหนี้สูงนะคะ แล้วหนี้สูงนักลงทุนกังวลไหมนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะ Apple เนี่ยมีหนี้เพราะว่าเลือกที่จะกู้เงินเพื่อมาลงทุน แล้วก็กู้เงินนะคะในการที่จะใช้โปรแกรมที่เรียกว่าซื้อหุ้นคืนหรือว่า Stock Buyback นะคะ สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ของการกู้เงินของ Apple ก็คือ กู้เงินเพื่อซื้อหุ้นคืน แล้วก็กู้เงินเพื่อที่จะจ่ายเงินปันผลนะคะ ซึ่งอันนี้นักลงทุนค่อนข้าง happy เพราะว่าหุ้นตก Apple ก็เข้าไปซื้อนะคะ สิ้นไตรมาสสิ้นปีก็จ่ายปันผล แล้วก็ทำไมถึงเลือกที่จะกู้เงินนะคะ เพราะว่า Apple มองว่าต้นทุนในการกู้ต่ำกว่า เขาก็สามารถเก็บเงินสดของบริษัทเอาไว้ใช้ในโอกาสที่มีความสำคัญ หรือว่าจำเป็นได้ในอนาคตนะคะ แต่ว่าคือส่วนที่เป็นกระแสเงินสดจริงๆ Apple ก็มีเงินสดเยอะมากนะคะ ถ้าลองดูตัวเลขในงบดุลเนี่ย ตัวเลขเงินสดแล้วก็สินทรัพย์ที่เทียบกับเงินสดเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ 30,000 ล้าน แต่เงินสดของ Apple นั้นเขาไม่ได้เอากลับมาที่อเมริกา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าการกลับมาเนี่ยมีต้นทุนเรื่องของภาษีนะคะ ก็ทำให้ Apple เนี่ยใช้วิธีบริหารจัดการกระแสเงินสดนะคะ แล้วก็โครงสร้างทางการเงินค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะคะ แล้วก็แยบยลพอสมควร ทีนี้ส่วนที่เป็นสภาพคล่องระยะสั้นนะคะ ดูจากสินทรัพย์หมุนเวียนเทียบกับหนี้สินหมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนของ Apple 152,987 ล้านหนี้สินหมุนเวียน 176,392 ล้านนะคะถ้ามาเทียบเป็น current ratio หรือว่าส่วนที่เป็นอัตราส่วนของสภาพคล่องระยะสั้นนะคะ ต่ำกว่า 1 แปลว่าสภาพคล่องช่วงสั้นๆ ถ้าต้องมีการใช้เงินตัวเลขใช้หนี้มหาศาลอย่างนี้นะคะ Apple จะค่อนข้างจะต้องวิ่งวุ่นนะคะ จะมีปัญหาพอสมควรนะคะ ในการที่จะต้องบริหารจัดการให้ทันท่วงทีนะคะ ดังนั้นถ้าดูสรุปข้อมูลสุขภาพการเงินของ Apple แล้วนะคะ สินทรัพย์แข็งแกร่งแต่หนี้เยอะ แต่เป็นหนี้ที่ดี เพราะว่าเป็นหนี้ที่มาจากการกู้เพื่อซื้อหุ้นคืน แล้วก็กู้เพื่อจ่ายปันผล กระแสเงินสดดี แต่ว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่จะต้องเป็นการสร้างความสมดุลนะคะ นักวิเคราะห์การเงินก็บอกว่า Apple เนี่ยจะต้อง balance ระหว่างเงินลงทุน การเติบโต แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่ลงทุนด้วยค่ะ